สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam นะคะวันนี้ก็กลับมาพบกับพี่โยอีกแล้วนะคะในคลิปรีวิวการแต่งหน้านะคะวันนี้พี่โยก็จะมีการรีวิวแต่งหน้าเขาเรียกว่าช่วงนี้เป็นช่วงงานแต่งเยอะนะคะช่วงปลายปีเนาะทีนี้ปุ๊บน้องๆหลายๆคนเนี่ยก็จะไปเป็นเพื่อนเจ้าสาวกันเพราะยังไม่ได้เป็นเจ้าสาวนะก็เป็นเพื่อนเจ้าสาวก่อนทีนี้ปุ๊บเนี่ยทุกคนก็จะอยากจะแบบว่าให้พี่โยรีวิวการแต่งหน้าแบบเพื่อนเจ้าสาวให้ดูนะคะแต่ว่าในงบแบบประหยัดพี่โยก็เลยไปจัดมาให้ว่าในงบแบบประหยัดเนี่ยในการเป็นเพื่อนเจ้าสาวเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะในงบ 1,500 ถึง 800 บาทนะพี่พยายามจะให้มัน safe แล้วแต่มันก็ได้เท่านี้จริงๆนะคะเขาเรียกว่าคลิปว่าแต่งหน้าให้เลิศหรูดูดีไปกับ ไปเป็นเพื่อนเจ้าสาวในงบ 1,500 บาทกันแล้วกันนะคะอย่างแรกที่พี่โยใส่นะคะคือคอนแทคเลนส์นะคะของ Dream Color One นะคะรุ่น limited ชื่อของนบน้องนพรักษ์นะคะคุณน้องแต่ชื่อรุ่นว่า No Blind No อะไรเนี่ยนะคะแต่เป็นสีเทานะคะเป็นเทามุกๆอย่างนี้นะ นี่เลยเห็นไหมครับมันจะเป็นมุกๆอย่างนี้นะคะแล้วก็มีอีกสีหนึ่งคือสีน้ำตาลนะคะแต่วันนี้พี่โยเลือกใส่สีเทาก่อนแล้วเดี๋ยววันหลังเรามาใส่สีน้ำตาลกันอีกทีนะคะกล่องแบบนี้เลยน่ารักมากนี่เลยนะคะอ่ะพี่โยก็ลงกันแดดแล้วนะคะคุณน้องกันแดดเนี่ยพี่โยก็ของอะไรก็ได้นะคะอย่างของสกินวันเนื้อก็จะเป็นมูสแล้วก็เหมือนเป็นรองพื้นไปในตัวนะคะต่อไปนะคะพี่โยลงแป้งของ นารินต้านะคะเป็นแป้งผสมรองพื้นอยู่แล้วนะคะคุณน้องเนื้อแบบว่าแน่นมากแล้วก็ติดทนทั้งวันนะพี่โยใช้เป็นประจำนะคะมีเบอร์1กับเบอร์2แล้วสำหรับวันนี้เนี่ยในคลิปเนี้ยพี่โยขอใช้เบอร์2ก็แล้วกันนะคะคุณน้องอันนี้ราคา500กว่าบาทนะคะแพงนิดนึงเพราะว่ามันเป็นชั้นแรกของการ ผิวหน้านะคะเพราะฉะนั้นต้องใช้ของดีนิดนึงแล้วก็มีราคานิดนึงค่ะก็เลยต้องเลือกแป้งนารินต้านะคะในงบวันนี้นะ อาจจะรุนแรงนิดนึงนะ เป็นไงบ้างคะทุกคนสบายดีเนาะได้ดูคลิปพี่โยแบบเมาส์มาตลกไปเมื่อคืนนี้ตั้งแต่ร้องเพลงก็เสียงตดแตกนะคะ ทำแป้งก็บางคนปากใหญ่ก็กบปากเลยนะคะแต่คนปากนิดนึงก็อย่าเพิ่งกบนะเพราะอะไรครับแป้งมันจะไปทาปากมันจะเป็นคราบ โอเคใครลืมเชือกก่อนหน่อยเนาะเบาๆนะ อย่าลืมทาคอนะสำคัญสุดเพราะบางคนจะใช้บีบีทาอีกทีนึงแล้วบีบีทาตัวเนาะของสกินวันก็ work นะจ๊ะอ่ะพี่โยใช้แป้งไข่มาปุ๊บเนียนกริบเลยนะคะเบอร์2ค่ะคุณน้องและเบอร์1ก็คือ ก็เนียนเหมือนกันแต่ว่าขาวกว่านี้นะแต่วันนี้พี่โยอยากให้หน้ามันดูแบบว่าไม่ต้องขาวมากนะคะต่อไปนะคะพี่โยใช้แป้งฝุ่นนารินต้าแต่อันนี้พี่โยไม่นับรวมนะเพราะว่าไม่ถือว่าอยู่ในงบ มาเป็นตัวเหมือนเป็นไฮไลท์ก่อนนะคะ อยู่ในงบนะไม่รวมนะเมื่อกี้550ไปแล้วเนอะอ๋อคอนแทคเลนส์ประมาณ200 250ประมาณนี้นะพี่โยก็ต่อไปนะคะพี่โยใช้ที่ทาตาของนารินต้านะคะอยู่ในงบนะคะอันนี้คือ ราคาประมาณ300 บาทนะคะคุณน้องมีครีมแล้วเป็น shimmer อย่างนี้นะคะนี่เป็นเฉดสีน้ำตาลนะแล้วก็มีเฉดสีชมพูด้วย แบบนี้นะคะพี่โยใช้2เฉดนี้เลยนะแต่วันนี้พี่โยขอใช้เฉดน้ำตาลนะเพราะว่าเราจะทำเป็นลุคแบบว่าเลิศหรูดูแพงนะครับการเป็นเพื่อนเจ้าสาวในงบ 1,500 บาท 1,500 ถึง 800 นะคะ เห็นไหมเนี่ยที่ทาตาเขาจะวิงงี้แล้วคุณน้องอุ้ยเลิศ ต่อไปนะคะใช้สีนี่เลยนะคะน้ำตาลแดงทาก่อนเลย ถ้าเราอยากให้เลิศหรูจริงนะคะจ้างพี่โยนะคะหรือจ้างช่างนะคะ <laughs> ดีที่สุด เห็นไหมดูความวิ่งของมันนะวิ่งเลยนะคะ เนี่ยชอบเลยที่ทาตาเขาคือผลิตภัณฑ์เขามีหลายตัวมากมีแป้งฝุ่นนะคะแล้วก็มีแป้งตลับด้วย นะคะเราเอาสีขาวนี่มาลงตรงบล็อกตาจริงเนาะให้มันเป็นการเหลือบๆนี้นะคะ โอเคแล้วใช้สีน้ำตาลที่เข้มที่สุดของเขานะคะคุณน้อง นะคะมา ลงตรงเนี้ย ตรงชั้นเนี่ยอย่างเงี้ยนิดนึงนะคะ ดูความเงาของมันนะคะมันเป็น shimmer หมดเลย ซึ่งการทาตาเป็น shimmer ก็ทำให้หน้าดูแบบเงาๆเนาะ โอเคค่ะต่อไปนะคะอายไลเนอร์ Mistine Super Black Fix Fix Liner นะเป็นอย่างนี้เนาะที่แพนเค้กเป็นพรีเซนเตอร์นะคะก็ มากรีดกันเลยค่ะ ต้องเร็วนะครับพี่โยไม่อยากตัดคลิปเลย บางคนเขาไม่รู้ให้แป้งฝุ่นเลยว่าพี่โยไม่ใช่นะครับพี่โยลงไว้เพื่อจะให้ที่ทาตามไม่หกนะคะเห็นไหมครับพี่โยกรีดไลเนอร์ยกขึ้นเนาะแล้วก็กรีดมาด้านล่างนิดนึงนะ อย่างนี้นะคะ นี่ฝั่งเนาะ รวดเร็วมากค่ะ อันนี้ก็ดีนะครับอันนี้180 บาทนะคะคุณน้องลืมบอกงบไป180 บาทนะคะมิสทีนนะคะ Maxi Black อันนี้เนาะ นะคะ โอเคค่ะต่อไปนะคะเราใช้สีเดิมนะคะ ของนารินต้านะคะที่ทาตาเนาะมาทาตรงหัวตาสักนิดนึงนะเพื่อความวิงและเงานะ เห็นไหมคะ คูมากนะเป็นครีมนะแล้วแบบว่านางทาแล้วก็จะแบบว่าสะพรึงวิงอย่างนี้นะคะเราแบบก่อนเนาะได้เห็นหน้าชัดๆหน่อย ต่อไปนะคะเราตาปลอมนะคะอยู่ในงบ35 บาทนะคะของ ยี่ห้ออะไรวะ <laughs> ยี่ห้ออะไรวะลืมแล้วว่าลืมยี่ห้อนอตตี้ที่ติดอยู่เป็นประจำเนาะเบอร์09นะคะเห็นไหม คอนแทคเลนส์สวยมากคุณน้องเป็นเงาเงามุกๆนะเห็นปะมันจะเป็นบล็อกแบบนี้เนาะนะคะ980 บาทเนาะเราไม่รวมแต่เราอยู่แล้ว งบเท่าไหร่แล้วตอนนี้ไปเท่าไหร่ละ พันกว่าแล้วพันนิดๆเองเนาะ ต่อไปนะคะเขียนคิ้วกันนะเขียนคิ้ววันนี้นะคะไหวป้าคุณน้อง <laughs> ไหวยิ่งนะคะส่วนนั้นไหวยิ่งต่อไปนะคะเห็นไหมวิ่งวิ่งอย่างนี้เลย ต่อไปเนี่ยเราถ้าคนตามมันไม่ตั้งเราก็ดันให้มันตั้งต่อไปนะคะที่สอนเขียนคิ้วนะเมืองจีนนะคะคุณน้องที่พี่โย ใช้อยู่เป็นประจำนะคะพี่โยซื้อส่งมาเนี่ย80 บาทถึง100 บาทแล้วแต่ร้านที่เราไปได้มาเนาะแต่พี่โยขายเมื่อก่อนเนี่ยก็150 120แล้วแต่ช่วงได้มานะแต่ตอนนี้ไม่มีขายแล้วนะ ใครอยากได้ก็ไปหาซื้อกันเองชอบมันตรงที่มันดึงแล้วเราเห็นมันเป็นเชือกเนาะ คิ้วอย่าตกนะคะเพราะว่าจะได้แบบว่าโงให้ดีๆ นะร่างโครงก่อนเนาะ วันนี้พับแน่นนะจ๊ะ ดูได้ จริงๆแล้วเพื่อนเจ้าสาวนะคะอย่าแต่งตัวค่าเจ้าสาวนะคะแต่งหน้าค่าเจ้าสาวนะคะเป็นเจ้าสาวจะโมโหนะคะพี่โยสังเกตนะเพื่อนเจ้าสาวสมัยนี้นะ แต่งหน้าเข้มยิ่งกว่าเจ้าสาวนะคะเจ้าสาวแต่งหน้าอ่อนขึ้นมาทันใดนะคะแต่พี่โยแต่งหน้าเจ้าสาวนะอย่าลืมนะใครอยากแต่งงานนะมาหาพี่โยนะคะมีแพ็กเกจโปรโมชั่นปีใหม่เพียบถูกๆนะ ไม่มีการตัดนะครับน้องจะให้ดูว่า10 นาทีก็เสร็จแล้วอย่าถึงสิพยายามจะไม่ถึงนะเพื่อนในกลุ่มกัดตลอดว่าพี่โยแต่งหน้า10 นาทีรีวิวคลิป10 นาทีมันนานเกินนะคนน้องเผื่อพี่โยฟังไม่เผื่อน้อง โอเคค่ะเข้าข้างเนาะเราก็ใช้นี่ไว้ลงเลย นะคะ โอเคค่ะต่อไปนะคะปัดแก้มนะคะวันนี้พี่โยใช้แป้งคนหมาตายนะคะแล้วก็ปัดแก้มของ Gino McRae อันนี้เนี่ยประมาณ200กว่าบาทนะคะคุณน้อง เบอร์สีพีช พิสตาพีช number 02เนาะ เห็นไหมคะจากหน้าศพๆของพี่เนาะ เอ๊ะนะชุดนี้เป็นสีขาวดูไม่ต้องถามเลย <laughs> โอเค แป้งคนหมาตายนี่ไม่ต้องถามซื้อนะมันไม่มีขายนะคุณน้องรู้ป่ะมันไม่มีแล้วมันเป็นของเอสเต้นะ เห็นไหมแป๊บเดียวเองนะครับสวยหวานเลิศแบบนี้เลยเนาะแบบสวยหรูดูดีนะอ่ะต่อไปนะคะลิปสติกเนี่ย130 บาทนะคะ West and White ที่ร้าน Eve and Boy เนาะ Eve and Boy นะ F S and Y ซื้อสีติ้งพิงนะคะ เบอร์ นี่เลย เห็นไหม เนี่ย โอเคค่ะเพียงเท่านี้นะคะเราก็ได้ เป็นเพื่อนเจ้าสาวด้วยงบแบบประหยัดแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะคุณน้องก็เอาไปใช้งานดูแล้วกันว่าใครใช้ได้บ้างแล้วก็ลองดูว่าเราเนี่ยไปซื้ออะไรมาแล้วก็ใช้ได้ในงบที่แบบประหยัดประหยัดนะคะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการดูคลิปพี่โยแล้วก็สมมติว่าใครแต่งลุคนี้ไม่ได้ก็ลองฝึกดูแล้วถ้าใครทำได้จริงจ้างพี่ค่ะดีที่สุดเนาะวันนี้พี่โยไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะรักทุกคนนะ <laughs> เป็นไงบ้าง